ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชั่วโมงแห่งวิทยาศาสตร์กับคุณครูก้าวนั่นเองนะครับ ในวันนี้ครับในวิชาวิทยาศาสตร์ชั่วโมงแห่งวิทยาศาสตร์นะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องพืชนั่นเองนะครับพืชมีหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชมีดอกหรือพืชไม่มีดอกนั่นเองนะครับแล้วก็พืชมีส่วนประกอบต่างๆมากมายนะครับแต่วันนี้เราจะมาดูพืชสร้างอาหารได้จริงหรือเปล่านั่นเองนะครับในวันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับซึ่งคุณครูก้าวนะครับไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวนะครับวันนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรก้าวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพบกับเขากันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรก้าวกันแล้วนะครับเดี๋ยวให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรก้าวแนะนำตัวเองเลยนะครับครับสวัสดีครับชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรก้าวนั่นเองนะครับที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับด้านบนมาจาก ยู เอฟ โอ นะครับมาจากเมืองแอนโดรเมดาผู้ตามล่าหามนุษย์ต่างดาวนั่นเองครับครับในเมื่อเรารู้จักกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรก้าวกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะขอส่งต่อรายการในวันนี้นะครับให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรก้าวนะครับมาเรียนรู้แล้วก็มาทดลองกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องพืชสร้างอาหารได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามอบเวทีนี้ครับให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรก้าวกันเลยนะครับ ได้เลยครับคุณครูก้าวครับเด็กๆทุกคนครับเรามา ดูกันนะครับว่าพืชสร้างอาหารเองได้หรือเปล่ากับการทดลองนี้พืชสร้างอาหารเองได้หรือไม่นั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆก่อนเราไปดูอุปกรณ์กันเลยครับ อ่ะโอเคนะครับหลังจากที่เราดูอุปกรณ์นะครับในการที่เราจะทำการทดลองกันแล้วนะครับเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องเนี่ยนะครับเอาน้ำใส่ในบีกเกอร์นั่นเองนะครับใส่บีกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตั้งบน เจ้าสิ่งสิ่งนี้นะครับสิ่งนี้ก็คือมันจะทำให้เกิดความร้อนนั่นเองนะเหมือนกับการต้มน้ำนะครับเราก็ทำการนะครับเปิดไฟให้เรียบร้อยเนาะนะครับจากนั้นครับรอให้น้ำเดือดนะครับเมื่อน้ำเดือดเสร็จแล้วนะครับเราจะใส่ใบไม้ลงไปทิ้งไว้ห้านาทีด้วยกันใบไม้นะครับที่เราจะทำการต้มในวันนี้นะครับจะใช้สามใบด้วยกันเนาะนะครับมาดูความแตกต่างกันใบแรกนะครับคือใบส้มจี๊ดนั่นเองนะครับอันที่สองคือใบมะลินะครับแล้วก็อันที่สามก็คือใบต้นโมกนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูว่าสามใบนี้เนี่ยเมื่อต้มมาแล้วสีจะเป็นอย่างไรนะครับทำแลบกันต่อครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ได้ทำการนะครับเทเอทิลแอลกอฮอล์นะครับลงในเจ้าหลอดทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือว่าเราจะใส่เนี่ยนะครับ ใบไม้นะครับที่เราทำการต้มนะครับใส่ลงไปในเอทิลแอลกอฮอล์ในหลอดทดลองนะครับ จากนั้นเราจะต้มต่ออีก ห้า นาทีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ใส่เลยนะครับ อันนี้ก็คือใบ มะลินั่นเองนะครับ ใบมะลินะ ใส่ไปก่อนนะครับ ต่อมาอันนี้นะครับก็คือใบเจ้าต้นโมกนั่นเองนะครับ พอดีหลอดทดลองเอามาแค่สองอันนะครับ ก็เลยจะขออนุญาตเนาะใส่ผสมกันนะเออนะครับ อีกอันนึงนี่อันนี้อันนี้ก็คือ ใบ เขาเรียกใบอะไรนะ นะครับ ใบส้มจี๊ดนะครับ นี่สีก็จะอ่อนกว่าคนอื่นเขาเนาะนะครับอ่ะใส่รวมกัน นะครับ โอ เคนะครับ อ่าเมื่อใส่ลงไปแล้วนะครับ มันก็จะจุ่มอยู่ในแอลกอฮอล์โอเคนะครับ เมื่อเราได้แล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะจุ่มลงไปนะครับในน้ำที่เดือดนะครับ แล้วเราจะทำการต้มต่ออีก ห้า นาทีนั่นเองนะครับ โอเค เราไปดู time lapse กันเลย โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการต้มนะครับไป ห้า นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปิดไฟก่อนนะครับอ่า เมื่อปิดไฟเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาใบไม้เนี่ยนะครับมาล้างในน้ำสะอาดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ต้องระวังมันร้อนด้วยนะครับ ซึ่งมันร้อนมากๆเลยนะครับอ่านะครับ ถ้าใครมีที่คีบนะครับที่จับต่างๆ ก็ควรที่จะเอาขึ้นมาจับนะครับอ่าโอเคนะครับ จริงๆควรที่จะมีที่คีบเนาะนะครับ แต่พอดีว่าไม่มี <laughs> เลยไปเอาผ้ามานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็กลับขึ้นมาเนาะแล้วก็ นำใบไม้ออกมานะครับ เดี๋ยวเราทำการล้างน้ำกันนะครับ มีสองใบด้วยกันนะครับ ใน หลอดทดลองอันนี้นะครับโอเค ถ้าจะทำนะครับก็ต้องระวังด้วยเนาะเพราะว่ามันร้อนนะครับ แล้วก็อยู่กับไฟนั่นเองนะครับ รวมถึงมันมีแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ อันตรายนะครับ อ่า เราก็ได้ใบแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูอันนี้หน่อยนะครับ ต้องจับดีๆเนาะนะครับ ขออนุญาตจับหน่อยนะครับอ่า นี่ครับ ดูสีด้านล่างเห็นไหมครับ ว่ามันเป็นสีเขียวเลยนะครับ สิ่งที่ต้มออกมานะครับ ก็คือคลอโรฟิลหรือสารสีเขียวนั่นเองเนาะเออนะครับสีสันสวยงามเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราทำการล้างใบไม้นั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับ เมื่อล้างใบไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าใบแต่ละใบเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อทำการล้างเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่เห็นนะครับก็คือ ใบไม้ที่เราทำการต้มแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่านะครับเมื่อต้มแล้วจะมีลักษณะสีที่แตกต่างกันแล้วก็มีความสวยงามเนาะที่แตกต่างกันด้วยนะครับอย่างอันแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นโมกนั่นเองนะครับต้นโมกทำการต้มเรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็น นะครับส้มจี๊ดนะครับส่วนอีกอันนึงอันนี้นะครับก็คือต้นมะลินะครับนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูในการทดลองกันต่อนะครับอ่ะโอเคนะครับสิ่งที่เราเห็นอันนี้นะครับก็คือสารละลายไอโอดีนนั่นเองนะครับอันนี้คือสีของสารละลายไอโอดีน นะครับมันจะเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองนะครับถ้าเห็นมัน ถ้าเห็นนะครับมันก็จะมีน้ำตาลเนาะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับอมเหลืองนะครับซึ่งถ้าหากเราหยดลงไปสิ่งที่มันมีแป้งหรือมีน้ำตาลนะครับมันก็จะเปลี่ยนนะครับกลายเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับหรือสีม่วงดำนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทดลองกันดีกว่านะครับสิ่งแรกที่ต้องเตรียมก็คืออันนี้ใบไม้นะครับทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับอันนี้นะครับก็คือขนมนะครับขนมนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นผงช็อกนะครับอันนี้เป็นกระดาษนะครับแล้วก็เป็นแป้งนะครับไม่ใช่แป้งธรรมดานะครับเป็นแป้งที่ทาตัวนั่นเองนะครับอ่ะนะครับเรามาดูกันเลยทีละอันนะครับ โอเคเราจะหยดที่ใบไม้ก่อนนะครับสังเกตสีด้วยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับอ่า อันนี้คือใบไม้อันแรกนะครับอันนี้คืออันที่สองครับ อืมอันนี้คืออันที่สามครับ โอเคนะครับ ต่อนะครับอ่ามาดูกันต่อนะครับผงช็อกครับ อืมเมื่อหยดแล้วเป็นยังไงลองสังเกตสีนะครับกระดาษครับอืม อันนี้คือแป้ง นะครับอ่าดูนะครับแป้งทาตัวนะครับ และอันสุดท้ายครับก็คือขนมปังนั่นเองนะครับอ่าดูขนมปังนะครับเมื่อทำการหยดแล้วเป็นยังไง โอเคโอเคนะครับและนี่ก็คือการหยดสารละลายไอโอดีนนั่นเองนะครับถ้าหากใบพืชมันมีแป้งมีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับเมื่อทำการทดลองเสร็จแล้วนะครับเด็กๆก็จะได้รู้นะครับว่าเมื่อเราหยดสารละลายไอโอดีนลงไปแล้วก็มีการเปลี่ยนสีมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับมันจะเปลี่ยนสีนั่นก็คือสิ่งสิ่งนั้นมันมีแป้งนั่นเองนะครับและเราสรุปได้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเมื่อพืชสร้างอาหารได้น้ำตาลแล้วนะครับน้ำตาลจะถูกสะสมเก็บเข้ามาในรูปของแป้งนั่นเองนะครับครับคุณครูก้าวครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องพืชสร้างอาหารเองได้หรือไม่ได้นั่นเองนะครับ ครับยังไงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรก้าวมากๆเลยนะครับที่ได้ทำการทดลองเนาะให้พวกเรานะครับได้ชมกันในวันนี้นั่นเองนะครับเด็กๆทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะครับไปศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับใครยังไม่เข้าใจวิธีการตรงไหนนะครับก็ย้อนกลับไปดูวิดีโอนั่นเองนะครับและอย่าลืมนะครับวิทยาศาสตร์มันไม่ยากนะครับก็เราเนี่ยนะครับพยายาม ฝึกฝนแล้วก็สังเกตสิ่งรอบๆตัวเรานะครับสิ่งรอบๆตัวเราทุกอย่างตอนนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหายใจเข้าก็อะไรออกซิเจนเข้าไปหายใจออกคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือว่าจะเป็นแสงต่างๆจากดวงอาทิตย์อะไรต่างๆเนาะนะครับสังเกตสิ่งรอบๆตัวเราให้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ลากันไปแล้วนะครับกับชั่วโมงแห่งวิทยาศาสตร์โดยคุณครูก้าวแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรก้าวนั่นเองนะครับยังไงเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย